สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก ดีไหมอ่ะ หนึ่งจุดหก ง่ายๆ มีแค่ เจ็ด ข้อเราเฉลยไปแล้วในครั้งที่แล้ว ในตอนที่อธิบายแบบฝึกหัดครั้งที่แล้วไปแล้ว หนึ่ง ข้อก็คือข้อที่หนึ่ง ฉะนั้นคราวนี้เราจะมาพูดต่อในข้อที่สอง ข้อที่สอง เขาบอกว่ากำหนดเซต B เนี่ยมีสมาชิกตัวเดียวก็คือ แปด ให้เขียน power set ของเซต B เห็นไหมฉะนั้น power set ก็คือเซตของ subset ทั้งหมดของเซต B เป็นเซตของ subset ทั้งหมดของเซต B ดังนั้นเป็นเซตก็จะต้องเริ่มด้วยปีกกาเปิด แล้วก็จบด้วยปีกกาปิด ถูกไหม ทีนี้ข้างในก็คือ subset ทั้งหมดของเซต B เซต B มีสมาชิกตัวเดียวคือ แปด ดังนั้นเวลาที่เราเขียน subset ทั้งหมดของเซต B ก็จะมีเริ่มต้นที่เหมือนเดิม ไม่มีสมาชิกเลยคือเซตว่าง แล้วก็มีสมาชิกเพียงตัวใดตัวหนึ่งก็คือเลขแปดตัวเดียว ซึ่งเลขแปดเป็นสมาชิกเพียงตัวเดียว ดังนั้นมันเป็นเซตของตัวมันเองแล้ว ดังนั้นก็สิ้นสุดแค่นี้ ดังนั้น power set ของเซต B ก็จะมีสมาชิกสองตัวก็คือเซตว่างกับเซตของแปด โอเคไหม ถัดมาข้อที่สาม ข้อที่สาม เซต C เซต C มีสมาชิกอยู่สองตัวคือ A กับสาม เซต C มีสมาชิกคือ A กับสาม ถูกไหม ดังนั้นเอา A กับสาม ไปเขียน subset ทั้งหมดของมันออกมา ดังนั้นเราบอกว่า power set ของเซตก็คือเซตของ subset ทั้งหมด ดังนั้นนี่ไง เซตของ subset ทั้งหมด เป็นเซตก็เริ่มต้นด้วยปีกกาจบด้วยปีกกาของ subset แล้ว subset มีอะไรบ้าง subset ของเซต C ก็จะมีเริ่มต้นที่ไม่มีสมาชิกเลยคือเซตว่าง มีสมาชิกเพียงตัวใดตัวหนึ่งก็คือเริ่มต้นที่เซต A แล้วก็เซตของสาม ถัดมามีสมาชิกสองตัว ก็คือเซตของ A กับสาม ซึ่งเซตของ A กับสามเนี่ยเป็นเซตของตัวมันเองแล้ว ก็หยุดที่ตรงนี้ ถูกไหม ดังนั้น power set ของเซต C ก็จะมีสมาชิกก็คือเซตว่าง เซต A เซตของสาม แล้วก็เซตของ A กับสาม ทันไหม ถัดมาข้อที่สี่ ข้อที่สี่ สมาชิกในเซต D มีสาม มี มีสามตัวด้วยกันก็คือสอง คือ E แล้วก็เลขเก้า ดังนั้น power set เราบอกแล้วว่า power set คือเซตของ subset ทั้งหมด ฉะนั้นเซตของ subset ดังนั้นเริ่มต้นก็เขียนปีกกาเปิดก่อน สมาชิกตัวแรกเริ่มต้นหา subset ทั้งหมดก็คือไม่มีสมาชิกเลย ก็คือเซตว่าง ถัดมามีสมาชิกตัวใดตัวหนึ่งก็คือเอาเลขสองมาเขียนเป็นสมาชิก เอา e มาเขียนเป็นสมาชิก เอาเก้ามาเขียนเป็นสมาชิก อันนี้คือมีสมาชิกตัวใดตัวหนึ่ง ถัดมามีสมาชิกสองตัว ก็คือสองกับ e หรือ สอง กับ เก้า หรือ e กับ เก้า ถูกไหม จับคู่ทีละ สอง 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 เขียนให้ครบก็พอ ถัดมา สอง ตัวครบแล้ว สาม ตัวบ้าง ก็คือ สอง e เก้า ซึ่ง สอง e เก้า คือเซตของตัวมันเอง ดังนั้นก็จบแค่นี้ก็จบก็ปีกกาปิด เห็นไหม เป็นเซต เป็นเซตของสับเซตทั้งหมด มีสมาชิก สาม ตัว ดังนั้นสับเซตทั้งหมดก็จะมี แปด ตัว นับให้ที่ครบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ แปด ตัว แค่นี้เอง โอเคนะ ถัดมาข้อที่ห้า ข้อที่ ห้า สมาชิกในเซต E มีตัวเดียวคือเซตว่าง ดังนั้น power set ของเซต E ก็จะมี เซตว่างกับเซตของเซตว่าง โอเคไหม สับเซตของมันก็คือกรณีที่ไม่มีสมาชิกเลยก็คือเซตว่าง แล้วก็เอาเซตว่างมาเขียนเป็นเซต ก็จะได้เป็นเซตของเซตว่าง ซึ่งเซตของเซตว่างมันคือเซตของตัวเอง ดังนั้นเราก็เลยจบที่ตรงนี้ ดังนั้นเวลาทวนคำตอบว่าคำตอบเราถูกหรือไม่ถูกโดยคร่าวๆ หาจะพิจารณาจากจำนวนก็ได้เผื่อเราเขียนไม่ครบ มีสมาชิก หนึ่ง ตัวจำนวน power เอ่อ จำนวน subset ทั้งหมด หรือจำนวน power set ทั้งหมดก็คือ สองยกกำลังหนึ่ง สองยกกำลังหนึ่งก็ได้ สอง นี่ไง มีสมาชิก สอง ตัวก็คือครบพอดี ถัดมา ข้อที่หก ข้อที่หก เขาบอกว่า เซต F มีสมาชิก สอง ตัวด้วยกันนะ ดูดีๆนะ เซต F มีสมาชิก สอง ตัวคือ เซตว่างกับเซตของเซตว่าง สมาชิกมี สอง ตัวนะ มี สอง ตัว คือเซตว่างกับเซตของเซตว่างนะ มีสมาชิก สอง ตัว เริ่มต้นเอามาเขียน power set ก่อน power set คือเซตของ subset ทั้งหมด ดังนั้นเขียนปีกกาเปิดเริ่มต้น ตัวแรกคือเซตว่าง ถัดมาเอาสมาชิกตัวใดตัวหนึ่งมาเขียนในเซต เริ่มต้นตัวแรก เอาเซตว่างมาเขียนในเซต ก็คือเซตของเซตว่าง ตัวที่สอง เอาเซตของเซตว่างมาเขียนในเซต ฉะนั้นนี่ไง เราก็จะมีเซตของเซตว่าง เซตของเซตของเซตว่าง นี่ เซตของเซตของเซตว่าง เห็นปะก็จะมีปีกกาสองตัวซ้อนกัน เห็นไหม อันนี้คือตัวแรก ถัดมา เอาสมาชิกสองตัวมาเขียน ก็จะกลายเป็นสมาชิกสองตัว ตัวแรกคือเอาเซตว่างมาเขียนสมาชิก ตัวที่สองก็คือเอาเซตของเซตว่าง มาเขียนในสมาชิก นี่ไง สมาชิกสองตัว ใส่ปีกกาให้ครบนะ เปิดปิด เปิดแล้วก็ปิดนะ เห็นปะ ซึ่งมันคือเซตของตัวมันเอง ดังนั้นก็จบข้อนี้ที่ตรงนี้ ก็จะมีสมาชิกสี่ตัวด้วยกัน คือเซตว่าง เซตของเซตว่าง แล้วก็เซตของเซตของเซตว่าง กับเซตของเซตว่าง กับเซตของเซตว่าง โอเคไหม แล้วก็ปีกกาปิด คือปีกกาปิดตอนท้าย อ่ะ เผื่อจะงงสีปีกกา นี่ปีกกาเปิดของ power set คือสีนี้ โอเคไหม แล้วก็อ่ะ ข้อนี้เดี๋ยวเพิ่งงงสีม่วงแล้วกัน ปีกกาที่เอาเซตมาเขียนคือสีม่วง อ่ะ อ่ะ นี่ นี่ เห็นปะ เอาสมาชิกตัวใดตัวหนึ่งมาเขียนเซต เอาสมาชิกตัวใดตัวหนึ่งมาเขียนเซต เอาสมาชิกสองตัวมาเขียนในเซต เห็นไหม อันนี้คือ power set มันจะดูงงๆหน่อย ตรงปีกามีครบหรือไม่ครบแค่นั้นเอง ถัดมาข้อที่เจ็ด ข้อสุดท้ายมีสมาชิก สมาชิกของเซต G ก็คือ หนึ่ง กับเซต หนึ่ง สอง หนึ่ง กับเซต หนึ่ง สอง โอเคไหม มีสมาชิกสองตัว ดังนั้นเริ่มเขียน power set มีปีกกาเปิดก็ต้องมีปีกกาปิด อันดับแรกเริ่มต้นก็คือไม่มีสมาชิกเลยคือเซตว่าง อันดับที่สอง เอามาสักตัวหนึ่งสิ เอามาเขียนเป็นเซตดิ เอาเลขหนึ่งมาเขียน เห็นไหม เอาตัวที่สองมาเขียนสมาชิกสิ สีม่วงมันดูยากนะ เปลี่ยนไม่เอาสีม่วงแล้วกัน เอาเป็นสีเขียว นี่ เอาสมาชิกตัวที่สองมาเขียนเป็นเซตสิ ก็จะได้เป็นเซตของหนึ่ง สอง อยู่ในเซตอีกทีหนึ่ง เห็นไหม แล้วก็เอาสมาชิกมาสองตัวเลยมาเขียนเป็นเซตสิ ก็จะได้เป็นหนึ่งตัวแรกกับเซตของหนึ่งกับสองอีกตัวหนึ่ง นี่ครบแล้ว เห็นปะ เห็นไหม ไม่มีสมาชิกเลย มีสมาชิกตัวใดตัวหนึ่ง ก็คือเอาหนึ่งมาเขียนเป็นสมาชิก กับเซตหนึ่ง สองมาเขียนเป็นสมาชิก แล้วก็มีสมาชิกโอ้ย แล้วก็มีสมาชิกสองตัวคือหนึ่งกับเซตของหนึ่ง สอง นี่ไง หนึ่งกับเซตของหนึ่ง สองมาเขียนเป็นสมาชิก ก็คือได้เซตตัวมันเองก็จบแค่นั้น เห็นไหม อันนี้คือเฉลยแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ อ่ะ ช้าๆอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่นะ ข้อที่หนึ่งถึงสาม แล้วก็ ข้อ สี่ ห้า หก เจ็ด โอเคไหม เนื้อหามีแค่นี้สำหรับเฉลยมีแค่นี้สำหรับในคาบนี้ก็มีแค่นี้ โอเค เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ